นี่คือสูตรดูแลภูมิคุ้มกันฉบับฮ้งพยาบาล ได้นำไปปฏิบัติจริงกับสุขภาพพ่อแม่คนไข้มาตลอดกว่า 25 ปี ผลลัพธ์ดีขึ้นยังไง หลับดี สบายตัว อารมณ์ดี ขับถ่ายดี ถ้าอาการเหล่านี้ดีขึ้นคุณคิดว่าคุณหมอจะชมคุณไหมคะ ลองพิสูจน์ดูค่ะ ถ้า 3 วัน 7 วันรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลง พิมพ์เม้มมาบอกในใต้คลิปนี้นะคะ เช็ค 40 ข้อตั้งใจฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ ไม่กี่นาทีแลกกับสุขภาพที่คุณจะได้รับคุ้มมากๆเลยค่ะคำเตือนก่อนรับชมคลิปนี้อาจจะทำให้คุณมองเรื่องสุขภาพต่างจากที่เคยคิดไว้ กรุณาแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพนะคะ สุขภาพของแต่ละคนต่างกัน เพราะมีตัวแปรหลายอย่างค่ะ เช่น การเลี้ยงดูตั้งแต่เด็ก พันธุกรรม สิ่งแวดล้อม การเลือกคบเพื่อน หรือสังคมที่เราอยู่ ล้วนหล่อหลอมให้เราเป็นเราในวันนี้ สูตรสุขภาพของแต่ละคนจึงไม่เหมือนกัน ไม่มีสูตรใดดีที่สุด ลองนำไปทำแล้ว ได้ผลลัพธ์อย่างไร เม้มมาบอกเพื่อนใต้คลิปนี้นะคะ ลองปรับสูตรให้เหมาะกับตัวคุณนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ 10 อาหารและเครื่องดื่มที่ควรลดละเลิก 1. ครึ่งสุกครึ่งดิบ เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายตรงๆ 2. หมักดอง ย่างรมควัน เกิดไนโตรซามีน ภาระตับเพิ่ม 3. หวานจัด น้ำตาลเกิน 6 ช้อน ปิดสวิตช์ภูมิตก 5 ชั่วโมงเลยนะ 4. ของทอดน้ำมันซ้ำ ทรานส์แฟต ทำลายเม็ดเลือดขาว และหลอดเลือดแดงแข็ง 5. เค็มจัด โซเดียมสูง ภูมิสับสน 6. แป้งขัดสี อินซูลินพุ่ง ร่างกายเครียด 7. น้ำเย็นจัด ดับเตาเผาร่างกาย เอนไซม์หยุดทำงาน 8. เครื่องดื่มแอลกอฮอล์บุหรี่ ทำลายเยื่อบุ และทำลาย NK เซลล์ภูมิคุ้มกันตัวฉกาจค่ะ 9. ผักผลไม้น้อย ภูมิคุ้มกันลำไส้อ่อนแรง ควรได้ 20-30 กรัมต่อวันนะคะ 10. สารเสพติด กดประสาท และภูมิคุ้มกัน แย่โดยตรง 10 อาหารและเครื่องดื่มที่คุณควรเพิ่มทุกวัน ผักผลไม้ 5 สีต่อวัน เพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระ 2. โปรตีนสูงย่อยง่าย เพื่อดึงธาตุเหล็กไม่ให้ไปแย่งเชื้อโรค เช่น รับประทานไข่ ปลา ถั่ว ธัญพืช สร้างเม็ดเลือดขาวให้แข็งแรง 3. ดื่มน้ำอุ่นอย่างน้อยให้ได้ 4 แก้วต่อวัน น้ำเปล่าอุณหภูมิห้องดื่มได้ทั้งวันค่ะ แต่น้ำเย็นขอเถอะนะคะ เพราะมันจะไปดับเตาเผาในร่างกายคุณ 4. เตรียมผักชี โหระพา สะระแหน่ ใบแมงลัก ผักกาดหอม หรือว่าผักริมรั้วต่างๆ ตามที่คุณสะดวกเลยค่ะ หมุนเวียนเมนูผักใบเขียวแบบนี้ เพื่อเอาไปคลุกข้าวขาว เวลาคุณรับประทานอาหารนอกบ้านไงคะ 5. น้ำมันงาดำ น้ำมันงาขี้ม่อน น้ำมันเมล็ดเฟก ถั่วดาวอินคา น้ำมันรำข้าว ช่วยเป็นน้ำมันดี ไปล้างน้ำมันไม่ดีในร่างกาย ลดการอักเสบ ทำให้หลอดเลือดนุ่ม 6. ถั่วเขียว ถั่วลูกไก่ เห็ด ข้าวกล้อง ช่วยอิ่มแทนแป้งข้าวขาวได้นะคะ 7. เมนูสมุนไพรต้านอักเสบทุกวัน เช่น ขิง กระเทียม ขมิ้น อยู่ในเมนูอาหารด้วยนะคะ 8. โปรไบโอติก เช่น กรีกโยเกิร์ต ไร้น้ำตาล เสริมจุลินทรีย์ในลำไส้ สัปดาห์ละ 1 ครั้งค่ะ 9. พรีไบโอติก หอมแดง กระเทียม ถั่วแดง หัวหอม ต้นหอม อินูลิน ฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ อาหารเลี้ยงเชื้อจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ค่ะ รับประทานได้นะคะทุกวันเลย 10 ถ้าไม่แน่ใจปรึกษาฮ้งพยาบาล รู้ให้ถูกฟื้นให้ตรงจุดนะคะ 10 พฤติกรรมที่ทำร้ายระบบภูมิคุ้มกัน 1. นอนดึกนอนน้อยจ้องจอมาก 2. คิดลบเครียดสะสม 3. อยู่ในมลพิษไม่สวมหน้ากากอนามัย 4. ขาดการล้างมือ รับชมคลิปก่อนหน้านี้ที่พยาบาลทำคลิปสอนการล้างมือนะคะ หยิบของดิบโดยไม่ป้องกันตัวเอง อันตรายค่ะ เสี่ยงพยาธิมาก 5. ความสัมพันธ์ระหว่างคู่รักที่ไม่ปลอดภัย ทราบใช่ไหมคะ เรื่องบนเตียง 6. ดื่มแอลกอฮอล์สูบบุหรี่ หรือว่าจะเป็นนักสูบมือสองก็ได้นะคะ ควันบุหรี่ ควันกับข้าว ควันไฟ ทั้งหมดเนี่ยเป็นเกี่ยวกับ PM 2.5 ล้วนๆเลยค่ะ 7. เปิดไฟเปิดเพลง เปิดทีวีขณะที่คุณกำลังนอนหลับทำให้ร่างกายหลับไม่ลึกนะคะ 8. ขาดการออกกำลังกาย หรือว่าหักโหมการออกกำลังกายมากจนเกินไปก็ทำให้ร่างกายอักเสบได้ค่ะ 9. เห็นกับของถูกลดราคา ไม่กล้าปรึกษา ขาดประสบการณ์ ลืมดูอย.ในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆ ข้อ 10 สำคัญที่สุด ไม่กล้าเตือน เพราะคราวนี้จะทำให้เกิดการแชร์ต่อ ส่งต่อในทางที่ผิดนะคะ ดังนั้นถ้าเราเห็นสิ่งที่ไม่ดีจงกล้าเตือนค่ะ ใครเห็นด้วยบ้างกับข้อนี้พิมพ์เลข10มา 10 พฤติกรรมที่คุณควรทำทุกวันค่ะ 1. นอนก่อน 4 ทุ่มให้ภูมิซ่อนตัว แต่ถ้าใครอยู่กะอยู่เวร เช่น ตำรวจพยาบาล ทำงานโรงงาน วิศวกร ช่างซ่อมบำรุง ให้ชดเชยเวลานอนในวันหยุด นอนแบบปกติด้วยนะคะ พยายามไม่เที่ยวเตะในวันที่ได้นอนกลางคืนนะคะ สำคัญมากๆเลย 2. ยกมือขึ้น หายใจลึกๆยาวๆ อย่างน้อย 4 ครั้ง เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ หายใจเข้า แล้วก็หายใจออก เป่าลมหายใจออกทางปากยาวๆอย่างนี้ ให้ทำแบบนี้ 4 ครั้ง หลังตื่นนอน ก่อนเข้านอน และจังหวะที่อากาศดีๆ อย่างน้อย 3 เวลาเพื่อป้องกันปอดแฟบ สำคัญนะคะ ปอด ถ้ามีปัญหาการแลกเปลี่ยนออกซิเจนก็ลดลงค่ะ ทำให้ทำอะไรก็เหนื่อยหอบ การนำพาออกซิเจนก็จะไม่ดี 3. เดิน แล้วก็ยืดกล้ามเนื้อ ให้ได้อย่างน้อย 30 นาทีต่อวันนะคะ เพื่อระบบการไหลเวียนที่ดี 4. คิดบวก ยิ้ม กล่าวขอบคุณ ขอบคุณร่างกาย ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ ขอบคุณอากาศ ขอบคุณแผ่นดิน ขอบคุณศาสนาที่เรานับถือ ปฏิบัติตามศาสนาที่เราเคารพและศรัทธาค่ะ ฝึกทำสมาธิ อธิษฐานจิต ให้กำลังใจตัวเอง กล่าวชื่นชมตัวเอง อยากได้สิ่งไหน พูดสิ่งนั้น ทำได้ไหมคะ ฝึกทุกวัน อารมณ์จะดี หน้าก็จะเด็กด้วยค่ะ 5. ล้างมืออย่างถูกวิธี พยาบาลทำคลิปวิดีโอไว้ในช่องแล้วค่ะ สวมหน้ากากอนามัยอย่างถูกวิธี และเวลาไอจาม ทำอย่างถูกวิธี ร่วมกับการทิ้งเสมหะ อย่าแพร่กระจายเชื้อนะคะ 6. กล้าปฏิเสธเมื่อทำสิ่งที่ขัดกับสุขภาพ หลายครั้งเพื่อนเราอาจจะแนะนำให้เราทำอะไรในสิ่งที่ทำให้เราป่วยนะคะ ก็ปฏิเสธนะ 7. สังเกตสิ่งผิดปกติของตนเองและคนใกล้ชิด และถ้าเจอไปพบแพทย์นะคะ 8. ตรวจคัดกรองประจำปี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเต้านม ตรวจภายใน ดูแลโรคประจำตัวของท่าน ให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ ปรึกษาแพทย์รับประทานยาเท่าที่จำเป็น 9. ติดตามข่าวสารสุขภาพอยู่เสมอ เช่น สสส ค่ะ รวมถึงช่องพยาบาลฮงสร้างสุข กดติดตามไว้เลยนะคะ และข้อ 10 สำคัญมากๆเลย มีที่ปรึกษาชื่อฮงพยาบาลคนนี้ เพราะรู้ก่อนคือป้องกัน รู้ทีหลังคือรักษา เห็นด้วยไหมคะ พิมพ์ 10 มา ถ้าคุณมีสูตรดูแลสุขภาพที่ทำมานานกว่า 5 ปีแล้วเห็นผล พิมพ์เอาไว้ใต้คลิปนี้ หรือเขียนแล้วถ่ายรูปโพสต์เอาไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ใครคิดว่าคลิปนี้ควรมีอะไรเพิ่มเติม เมมไว้ได้เลยนะคะ หรือมีคำถามเกี่ยวกับอาหารหรือพฤติกรรม ฝากภาพเอาไว้ได้เลยค่ะ สอบถามส่วนตัวกดที่กล่องข้อความ พยาบาลอ่านเองทุกข้อความค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์พิมพ์คำว่าชอบและแชร์ให้คนที่คุณรัก อย่าลืมบันทึกไว้เปิดฟังทุกวันนะคะ บุญกุศลที่ท่านแบ่งปันความคิดเห็นขอให้ท่านและครอบครัวสุขภาพแข็งแรงค่ะ รู้ก่อนคือป้องกัน รู้ทีหลังคือรักษา พยาบาลฮงสร้างสุข